สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอสื่อการสอนวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีชื่อว่าตะลุยชั้นดินนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของสื่อนะคะก็คือ หนึ่ง เพื่อใช้ประกอบการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องชั้นดินในระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ และสองนะคะก็เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านสมาธิ อารมณ์ และกล้ามเนื้อมือให้แก่เด็กนักเรียนค่ะ ค่ะส่วนประกอบของสื่อตะลุยชั้นดินนะคะ ก็จะประกอบด้วยฉากหลังนะคะ ที่เป็นภาพแสดงชั้นดินในแต่ละชั้นค่ะ แล้วก็จะมี คิว อาร์ code นะคะ ให้เราเนี่ยไว้สแกนศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในดินแต่ละชั้นค่ะ แล้วก็ต่อมาด้วยนะคะ ก็จะเป็นด้ามจับตะขอขดลวดนะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดค่ะ มีรถติดเข็ม มีลูกโป่งนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นขดลวดตัวนำค่ะ
ครับสำหรับการทำงานของสื่อชิ้นนี้นะครับ เราจะใช้การต่อวงจรไฟฟ้าแบบผสม ตัวนำไฟฟ้า และฉนวนไฟฟ้านะครับ มาใช้ในการออกแบบนะครับ โดยมีหลักการทำงานดังนี้ครับ เมื่อผู้เล่นนะครับ กดสวิตช์เพื่อเริ่มเล่นนะครับ ผู้เล่นนะครับจะต้องใช้มือนะครับจับตะขอแตะขดลวดนะครับ และบังคับมือของตัวเองเนี่ยไปตามเส้นขดลวดที่กำหนดนะครับ โดยไม่ให้ตะขอนะครับ แตะกับขดลวดนะครับ เพราะว่าเมื่อตะขอแตะกับขดลวดเนี่ยไฟฟ้าจะครบวงจรนะครับ และรถจะวิ่ง และเมื่อรถนะครับวิ่งไปชนลูกโป่งแตกเนี่ยจะถือว่าแพ้ครับ ครับ โดยหลักการของรถนะครับ เราจะติดแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ที่นำไฟฟ้าไปที่รางของรถนะครับ และเราจะนำสปริงเนี่ยบัดกรีติดกับมอเตอร์ของรถนะครับ เมื่อพลังงานจากแบตเตอรี่วิ่งเข้ามาที่รางของรถจะผ่านสปริงนะครับ แล้วก็เข้ามายังมอเตอร์ของรถทำให้รถเคลื่อนที่ได้นั่นเองครับ ครับ โดยเรานะครับจะมีการต่อวงจรอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกนะครับ วงจรแบบขนาน ซึ่งวงจรแบบขนานเนี่ยเราจะต่อระหว่างรางรถและออดนะครับ ส่วนวงจรที่สองนะครับ วงจรแบบผสม เราจะต่อระหว่างรางทาง สวิตช์ตะขอแตะขดลวด แล้วก็ขดลวดที่อยู่บนฉากหลังครับ โดยเราจะเรียกวงจรอนุกรมและวงจรแบบขนานเนี่ยรวมกันว่าวงจรแบบผสมครับ
ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้โทรศัพท์มือถือมาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชั้นดิน ข้อมูลก็จะปรากฏดังต่อไปนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอสื่อการสอนตะลุยชั้นดินก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ กลุ่มของพวกเราหวังว่าสื่อการสอนชิ้นนี้จะมีประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในลำดับต่อไปค่ะ